พุทธวจนะ ฉบับ 7 ฆราวาสชั้นเลิศ หน้า 50 หลักดำรงชีพเพื่อประโยชน์สุขในเวลาถัดต่อมา พยัคฆปัชชะ ธรรม 4 ประการเหล่านี้เป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุขของกุลบุตรในสัมปรายะ ในเวลาถัดต่อมา 4 ประการอย่างไรเล่า 4 ประการคือ สัทธาสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยศรัทธา สีลสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยศีล จาคะสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยการบริจาค ปัญญาสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยปัญญา พยัคฆปัชชะ สัทธาสัมปทา สัทธาสัมปทาเป็นอย่างไรเล่า พยัคฆปัชชะ กุลบุตรในกรณีนี้ เป็นผู้มีศรัทธา เชื่อในการตรัสรู้ของตถาคตว่า เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น เป็นผู้ไกลจากกิเลส เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชชาและข้อปฏิบัติให้ถึงวิชชา เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี เป็นผู้รู้โลก อย่างแจ่มแจ้ง เป็นผู้สามารถฝึกคนที่ควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ดังนี้ พยัคฆปัชชะ นี้เรียกว่าสัทธาสัมปทา พยัคฆปัชชะ สีลสัมปทาเป็นอย่างไรเล่า พยัคฆปัชชะ กุลบุตรในกรณีนี้เป็นผู้เว้นขาดจากปาณาติบาต เป็นผู้เว้นขาดจากอทินนาทาน เป็นผู้เว้นขาดจากกาเมสุมิจฉาจาร เป็นผู้เว้นขาดจากมุสาวาท เป็นผู้เว้นขาดจากสุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐาน พยัคฆปัชชะ นี้เราเรียกว่า สีลสัมปทา พยัคฆปัชชะ จาคสัมปทาเป็นอย่างไรเล่า พยัคฆปัชชะ กุลบุตรในกรณีนี้มีใจปราศจากความตระหนี่อันเป็นมลทิน อยู่คลองเรือน มีจาคะอันปล่อยอยู่เป็นประจำ มีฝ่ามืออันชุ่มเป็นปกติ ยินดีแล้วในการสละ ควรแก่การขอ ยินดีแล้วในการจำแนกทาน พยัคฆปัชชะ นี้เรียกว่าจาคะสัมปทา พยัคฆปัชชะ ปัญญาสัมปทาเป็นอย่างไรเล่า พยัคฆปัชชะ กุลบุตรในกรณีนี้เป็นผู้มีปัญญา ประกอบด้วยปัญญาเครื่องให้ถึงสัจจะแห่งการเกิดดับ เป็นเครื่องไปจากข้าศึก เป็นเครื่องเจาะแทงกิเลส เป็นเครื่องถึงซึ่งความสิ้นไปแห่งทุกข์โดยชอบ พยัคฆปัชชะ นี้เราเรียกว่าปัญญาสัมปทา พยัคฆปัชชะ ธรรม 4 ประการเหล่านี้แล เป็นธรรมเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุขของกุลบุตรในสัมปรายะ ในเวลาถัดต่อมา มาในอังคุตตรนิกายอัฏฐกนิบาต เล่มที่ 23 หน้า 289 ถึง 293 ข้อ 144